สังโยชน์ทั้งสิบกิเลสที่ร้อยรัดจิตตขังจมอยู่ในวัฏสงสารไม่สิ้นสุดเมื่อหลุดพ้นจากดวงกิเลสนี้จิตใจจะสุขสงบสู่ทางแห่งพระนิพพานสังโยชน์เบื้องต่ำร้อยรัดสักกายทิฏฐิจิตขันธ์ห้าคือตัวตนวิจิกิจฉาลังเลสงสัยในคุณแห่งพระรัตนตรัยในคนและโลกอเวจี กิเลสที่ร้อยรัด นั้นนา จะหลุดพ้นได้ด้วยบำเพ็ญธรรมจนเกิดสติปัญญา สังโยชน์สิบเจ็ดดับลงได้เมื่อปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสรู้ไว้ดีแล้วจงน้อมจิตเข้ามาสู่ตนเพื่อชำระมันเสกิเลสจนหมดโดยสิ้นเชิง หลุดพ้นจากทุกข์ยุคการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏชั่วนิรันดร์ ศีลพัตตปรามาสยึดติดในความเชื่องมงายปฏิบัติตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผิดจากหลักพระพุทธศาสนาศรัทธาท่วมหัวแต่ขาดปัญญาทำให้ห่างไกลจากอริยมรรคมีองค์แปดกามาราคะยินดีในกามคุณทั้งห้าหลงไหลในโลกีปฏิฆาจิตถูกกระทบให้หงุดหงิดขัดเคืองดังไฟเผาเผาพลานใจให้เราร้อนสังโยชน์สิบเจ็ดดับลงได้เมื่อปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสรู้ไว้ดีแล้วจงน้อมจิตเข้ามาสู่ตนเพื่อชำระมันเสกิเลสจนหมดโดยสิ้นเชิง หลุดพ้นจากทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏชั่วนิรันดร์ สังโยชน์บนสงเกาะใจลึกล้ำ รูปาราคะพอใจในรูปสัญญา อรูปราคะพอใจในอารมณ์สัญญามันนะมียึดมันถือมันในตัวตนสำคัญตัวว่าดีกว่าลงดีเลิศเลออุทธัจจะฟุ้งซ่านกังวลใจอวิชชาไม่รู้ในอริยสัจสี่หลงยึดติดอยู่ในวัฏสงสารเวียนว่ายจมอยู่ในภพชาติไม่มีที่สิ้นสุดสังโยชน์สิบเจ็ดดับลงได้เมื่อปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสรู้ไว้ดีแล้วจงน้อมจิตเข้ามาสู่ตนเพื่อชำระมันเสกิเลสจนหมดโดยสิ้นเชิง หลุดพ้นจากทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏชั่วนิรันดร์ มุ่งสู่ความสงบสุขสถาพรขอถึงซึ่งพระนิพพานในเร็ววัน